โอเค สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับเกม Ragnarok Rebirth นะ โดยคลิปวิดีโอวันนี้จะเป็นไกด์เกี่ยวกับการวางขายของล่วงหน้านะครับ ว่าฟังก์ชันนี้ทำงานอย่างไรมีประโยชน์อย่างไรนะ ก็ก่อนอื่นเราก็พูดถึงการวางขายล่วงหน้าก่อนว่าคืออะไร การวางขายล่วงหน้าคือการวางขายของที่การันตีว่าเราจะขายของออกครับ แต่อาจจะได้ตังค์ไม่เต็มไม่เต็มหน่วยนะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราขายของเนี่ย เราก็จะกดขายไปได้เลยถูกไหมนี่กดกดวางขายในตลาดเนี่ยก็วางได้เลย เนี่ยก็ใส่จำนวน ใส่ราคา แล้วก็วางได้เลย แต่ว่าของเราต้องขายออกเราถึงจะได้เงินไง แต่การวางขายล่วงหน้าเนี่ย เป็นการแบบว่าเอาเงินอนาคตมาใช้เลยเนี่ย อย่างถ้าเกิดผมกดวางขายไปเนี่ย ผมก็จะได้อัตราการเบิกล่วงหน้าเนี่ยหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้เงินเนี่ยห้าพันหนึ่งเลย แต่ว่ามันจะได้น้อยไง อ่า อย่างนี้เนี่ย เห็นไหมได้เงินแค่ห้าพันหนึ่ง แต่อันเนี้ยถ้าผมขายออกเนี่ย ผมจะได้เงินประมาณ เจ็ดพัน นะ ซึ่งมันก็จะต่างกันอยู่ แต่ไอ้การวางขายล่วงหน้าเนี่ยมันดีตรงที่ว่าผมเนี่ยจะได้เงินเลย แล้วไอ้ตัวเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยครับที่ผมเห็นนะ ถ้าคุณไม่เติมบัตรเดือนมันจะเป็น สามสิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ชนิดของ แต่ถ้าคุณเติมบัตรเดือนเนี่ย มันจะเป็น มันจะบวกเพิ่มขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันก็จะเป็น สี่สิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ชนิดของ ก็คุ้มไหมก็คุ้มครับในกรณีที่ของคุณขายไม่ออกนะ ซึ่งไอ้การวางขายล่วงหน้าเนี่ยจะใช้ได้เฉพาะกับของที่เกี่ยวข้องกับค่า stamina นะครับ ค่า stamina ที่ว่าก็คือหมายถึงของที่ได้จากพวกเนี้ย เนี่ยได้จากการจัดส่งและสร้าง ของสร้างก็ขายได้ ของจัดส่งก็ขายได้นะ ของสร้างเดี๋ยวผมสร้างขายให้ดูนะ ผมสร้างขายกันสดๆดิบๆเลย นี่นะ เมื่อกี้เราสร้างไอ้หิน หาก่อน อยู่ไหน อ่ะ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ของสร้างเนี่ย ก็วางขายล่วงหน้าได้เหมือนกันเห็นไหม ก็คือเฉพาะของที่เกี่ยวข้องกับ stamina ครับ อย่างชิ้นนี้ มัน drop มา มันก็ขายไม่ได้เห็นไหม ปุ่มขายล่วงหน้าไม่มี อ่ะ ชิ้นนี้สร้างมาก็ขายได้ ชิ้นนี้ก็เป็นของกิจกรรมก็ล่วงหน้าไม่ได้เหมือนกัน ชิ้นนี้ก็เป็นของที่ย่อยมาก็ขายล่วงหน้าไม่ได้เหมือนกัน ก็คือจะขายได้เฉพาะของที่เราใช้ stamina ของเราเกี่ยวข้องนะ อันนี้ก็ไม่ได้เห็นไหม drop มาเหมือนกัน ซึ่งหลักการทำงานของการวางขายล่วงหน้าเนี่ยก็คือเรากดวางขายไปนะครับ นี่อันนี้ของที่เราหาใช่ไหมอ่า นี่เราเราก็กด อ่า สมมุตินะ เดี๋ยวผมขายจริงเลย ของที่ผมคิดว่าขายไม่ออกเนี่ยขายล่วงหน้าไปเลย อ่า ชิ้นไหนดี อืมนี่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 ผมว่าผมขาย ไอ้นี่ดีกว่านี่ นี่ นี่ผมก็ อย่างนี้นะกดวางขายล่วงหน้า อ่ะผมก็จะกดไปเลยเนี่ยทันทีที่ผมกดเนี่ยผมจะได้เงินส่วนนี้เลยครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ย ปุ๊บ เนี่ยเราก็จะได้เงินมาเลย ซึ่งถ้าของเราขายไม่ออกอะครับถ้าไอของที่เราลงไปเนี่ยก็คือชิ้นเนี่ยมันขายไม่ออกอะ เราก็จะได้เงินแค่นี้แหละ แล้วเราก็สามารถกดลบของทิ้งไปจากตลาดได้เลยนะ แบบเช่นอันนี้นะครับ เนี่ยอันเนี้ยผมขายไปแล้วผมขายไม่ออกผมจงใจให้มันขายไม่ออกนั่นแหละ ก็วิธีการนะครับก็ให้กดขึ้นมาครับมันจะมีวางขายใหม่กับสินค้าหมดให้คุณกดวางขายใหม่ ปุ๊บแล้วเขาจะบอกว่า ล่าบอสตาดีนี่แล้วเขาจะบอกว่าราคารวมมาตรฐานของสินค้าบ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 า ให้กดยืนยันครับ อ่าก่อนก่อนจะอันนี้เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะว่าเงินผมมีหกห้าเจ็ดนะครับ หลายคนอาจจะถามว่าอ้าวพี่อย่างนี้มันยึดเงินคืนหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะหกห้าเจ็ดนะ อันนี้มันคือพันห้านะครับอย่างน้อยก็พันหนึ่งอย่างน้อยเงินผมต้องหายพันหนึ่งนะ ผมดูละเอียดได้ป่าวะ มันกดดูละเอียดละเอียดได้ป่ะ อ่านี่ ดูนี่เลยละเอียดละเอียดหกห้าเจ็ดแปดแปดหนึ่งนะ หกห้าเจ็ดแปดแปดหนึ่ง ถ้าผมกดเนี่ย นี่เรากดนี้นะกดซ้ายมือแล้วกดขวามือนะครับ ปุ๊บ อ่าแล้วไปดูกันใหม่ เห็นไหมครับเงินผมมันเหมือนเดิมนะก็คือของมันหายไปเลยนะครับเงินที่ผมกดได้ตอนวางขายล่วงหน้าผมก็ได้มาแล้วนะของก็หายไปแล้วแล้วผมก็ไม่ต้องคืนเงินแต่อย่างใดนะ ก็คือมันเป็นฟังก์ชันสำหรับการที่คุณแบบของของ stamina ที่คุณได้มามันขายไม่ออกอ่ะ อืมคุณถึงไอ้นี่ไว้คุณถึงทำแบบนี้เดี๋ยวผมขอ ไปรอบอสก่อนนะ ก็เป็นฟังก์ชันที่เป็นประโยชน์มากๆนะ ซึ่งไอ้ของที่ขายล่วงหน้าได้เนี่ยบางชนิดมันจะแบบตามแต่ตลาดนะครับเหมือนของไหนถ้ามันแบบขายยากมากๆอ่ะ ชิ้นนั้นมันจะได้ราคาแค่แบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในกรณีคุณไม่มีไอ้คาฟ้านะแล้วก็จะเป็นแบบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในกรณีที่คุณมีคาฟ้าก็คือคาฟ้าบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยคาฟ้าตัวเนี่ยครับเนี่ยคาฟ้าตัวร้อยกว่าบาทเนี่ยครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเนี่ยมันจะได้เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมาก นะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนนิดนึงอาจจะวุ่นวายหน่อยนะอันนี้ผมรีบอัดมาลง ก็ ช่วยได้ช่วยช่วยให้คุณหาเงินได้เยอะขึ้นไว้สำหรับใครที่บ่นว่าโอ้ยพี่ผมไม่รู้จะหาเพชรชมพูยังไงเลยครับนี่ไง กดขายล่วงหน้าก็ได้แล้วเว้ยเพชรชมพูอ่ะ เนี่ยคุณขายอะไรไม่ออกคุณบ่นของขายอะไรไม่ออกอ่ะก็ของที่มันเป็น stamina เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเนี้ยผมกดแม่งเลย เนี่ยปุ๊บเนี่ย นี่ไงได้แล้วนี่ ได้เงินแล้ว ถูกไหม ก็คือเราสามารถทำแบบนี้ได้เลยครับ แต่เฉพาะของเกี่ยวข้องกับ stamina เท่านั้นไง โอเคเนาะ ก็ คงจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้นะ ยังไงก็อยากรู้อะไรอยากสอบถามอะไรลอง ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้ หรือจะทักมาในเพจก็ได้นะ ว่าอยากได้คลิปแบบไหนอะไรยังไงนะ แล้วเดี๋ยวผมจะทำไว้ให้นะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ